สั่งไม้แบตมานะคะ แล้วก็ให้เขาขึ้นเอ็นให้นะคะ เลือกความตึงแบบสูงสุดเลยนะคะ แบบนักกีฬานะ เขาเขียนว่า 27-30 ปอนด์นะคะ แต่ว่า feel มันไม่ตึงนะคะ เนี่ยเสียงไม่ได้เลยนะคะเนี่ย 27-30 ปอนด์อะไรเนี่ย เสียงเหมือนแบบ มันต่ำอ่ะ มันต่ำ เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นเอ็นใหม่แล้วเดี๋ยวจะมาเคาะให้ฟังอีกทีนะ นี่ค่ะมาร้าน Victor เจ้าเดิมนะคะ ก็ขึ้นเอ็นเลยนะ โชคดีที่วันนี้ไม่มีคิวนะ ก็รอเอาเลยนะ เขาก็จะร้อยเส้นเอ็นบนเครื่องนะคะ ไม้หนึ่งก็จะใช้เวลาขึ้นประมาณ 30-40 นาทีนะคะ เขาบอกว่านโยบายบริษัทเนี่ยให้ขึ้นไม้ละ 30 นาทีนะคะ ไปถึงที่ร้านก็เลือกเส้นเอ็นนะคะ พิมพ์ก็เลือกเส้นเอ็น VBS 66 Nano นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ ขึ้นฟรีนะคะ เราจ่ายแค่ค่าเอ็น 300 บาทนะคะ เน็ตเลย มาแล้วนะคะ เร็วปานสายฟ้า โชคดีที่ไม่มีคิวนะคะ ขึ้น VBS 66 Nano นะคะ 4 ปมนะ เส้นตั้ง 25 เส้นนอน 27 นะคะ Pre-stretch 10% นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะ เนี่ย เสียงใสยังกับเคาะเหล็กนะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะไปลองตีดูนะคะว่าไม้ Kawasaki Steel Rebar อันนี้นะคะจะตีสนุกขึ้นหรือเปล่านะคะ นี่ลายเหล็กข้ออ้อยของจริงนะเนี่ยมี texture นะ